แต่ก่อนนี้พระเราเนี่ยยังไม่ พระพุทธเจ้ายังไม่อนุญาตให้มีการใช้ผ้าอาบน้ำฝนนะ ยังไม่มีการอนุญาตให้พระใช้ พระสมัยแต่ก่อนเนี่ย ยายวี เพิ่นจะอาบน้ำอาบท่านี่ก็ปาโตอา เป็นเหมือนพวกอาชีวกเลย ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า หลังจากนั้นนางวิสาขาเห็นอาการของภิกษุที่เปลือยผ้าอาบน้ำ เปลือยผ้าสรงสนามนี่แหละ ก็เลยขออนุญาตพระพุทธเจ้าอยากถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระสงฆ์ นะ ก็เลยพวกเราก็เลยได้มีโอกาสมาถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษา เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้นี่แหละโยมติ่ง ก็เพราะนางวิสาขานี่แหละท่านขอพร ขอโอกาส ขออนุญาตกับพระผู้มีพระภาคเจ้า เหตุเกิดของพระสูตรนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่ที่กรุงสาวัตถีนั่นแหละ วัดพระเชตวัน นั่นเป็นอารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐี หลังจากนั้นนางวิสาขาเนี่ย เข้าไปกราบ เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เทศน์ให้นางวิสาขาฟังให้เห็นชัด ให้เร้าใจอยากรับเอาไปประพฤติปฏิบัติ ให้เห็นแจ้ง ให้ละเริงด้วยธรรมีกถา ก็ว่าเทศน์แล้วก็ให้เขาอยากน้อมเอาไปประพฤติปฏิบัตินั่นนะโยมติ่ง เขาเรียกว่าปลอบชโลมใจ เร้าใจ ชักชวนใจให้อยากเอาพระธรรมเทศนาไปประพฤติปฏิบัติ เมื่อนางวิสาขาได้ฟังเทศน์นี้ก็เกิดความปลื้มใจ ก็เลยขอกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมกับภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร เพื่อเจริญบุญเจริญกุศลที่บ้านของหม่อมฉันในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ นี่นางวิสาก็